หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้พาเพื่อนๆเข้าชมความ unseen ของพระอุโบสถที่มีพระพุทธเจ้ามากถึง 28 พระองค์ ซึ่งอยู่ในวัดอัปสรสวรรค์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานมากันอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราก็เห็นองค์พระใหญ่อีกหนึ่งวัดที่โดดเด่นเช่นกันครับ
บางทีเรือก็กลับลำกันอย่างนี้นะครับผม คลองก็มีความกว้างพอสมควรนะเรือก็จะต้องอาศัยถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะเพราะตรงนี้เป็นสัญจรของหลายลำนะฮะทุกคนกลับเรือก็จะต้องอย่างนี้เลยนะ กลางน้ำเลยนะฮะนี่ก็ต้อง จอดรอ นายเรือก็ต้องมีความชำนาญนิดนึงนะครับผมในเรื่องของการบังคับทิศทางของเรือนะครับเพราะว่ามอเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยมัน ต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับผม จะไปซ้ายขวาอะไรยังไงนี่ฮะ ลำนั้นแล่นมาแล้วนะ เขาจะมาทางนี้นะครับผมแคบแคบมากแคบมากทุกคน เฮ้ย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  ว้าว โว้ นิดเดียวนะครับผม โคตรสุด ว้าวสุดยอด ข้ามมาก็จะมีพระพุทธไสยาสน์นะปางนอนนะตรงนี้วัดขุนจันทร์ นะครับ และส่วนใหญ่นะครับผมชาวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาจะมีจุดถ่ายรูปที่ถ้าเราถาม เรือนะครับเขาจะบอกนะว่าตรงไหนจะเป็นจุดถ่ายรูปองค์พระวัดปากน้ำได้สวยที่สุดก็จะมีจุดอยู่เราสามารถที่จะเหมาเรือนะครับผมสามารถแล้วก็นั่งเรือไปยังจุดที่เขากำหนดไว้แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะ
วัดวรามาตยภัณฑสารารามหรือว่าวัดขุนจันทร์เป็นวัดที่เต็มไปด้วยความศรัทธาที่หลากหลายครับเป็นวัดเก่าแก่อีกหนึ่งวัดที่อยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 ที่มีอายุมากถึง100 กว่าปีครับ แล้ววันนี้เองนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเยี่ยมชมวัดขุนจันทร์วัดที่มีศิลปะพม่าแห่งนี้พร้อมกันครับ สิ่งแรกที่เราเข้ามายังเขตวัดนะครับจะพบกับพุทธรูปปางสายญาติหลายคนอาจจะเรียกรวมๆกันว่าพระนอนพุทธรูปที่เห็นองค์นี้คือปางเสวยวิมุตติสุขครับเป็นปางในท่าเอนที่ไม่ถึงกับนอนและในบ้านเรานั้นนะครับก็มีพระนอนมากมายหลายรูปแต่ที่วัดขุนจันทร์แห่งนี้นะครับผมเราจะเรียกปางพุทธรูปปางเอนนี้ว่าปางเสวยวิมุตติสุขครับ
วัดนี้มี feel เหมือนแบบเป็นศิลปะ ที่ ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ ดูตั้งแต่มี อาคารอะไรต่างๆที่วิจิตรเกินมากๆนะวิจิตรเกินบรรยาย สวยงามนะฮะ นี่เราเข้ามาใน เป็น หลังคาคลุมนะครับผมบังแดดได้ดีนะฮะและด้านหน้าก็เป็นพระราหู นะครับที่ เป็นที่นับถือของ ชาวไทยหลายๆคน ด้านบนถัดจากพระราหูก็เป็นช้าง นะครับสามเศียร
ที่วัดขุนจันทร์แห่งนี้นะครับผมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะอย่างมากมาย มีทั้งหลวงพ่อโต หลวงพ่อหยกขาว เจ้าแม่กวนอิมเพชรงาม พระพุทธรูปปางสายญาติ พระพุทธชินราช ศิลปะโบราณสถานและโบราณวัตถุต่างๆภายในวัดนะครับที่มีความงดงามและมากไปด้วยคุณค่าตามประวัติศาสตร์ครับ วัดแห่งนี้นะครับผมที่ได้ชื่อว่าวัดขุนจันทร์ก็เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นมีพระยามหาอำมาตย์พระสุริยภักดี เจ้ากรมพระตำรวจในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้รับชัยชนะจากศึกที่เวียงจันทร์และก็ได้ท้าวพันธสารธิดาของพระองค์ มาบูรณะปฏิสังขรณ์ส่วนต่างๆของวัดเก่าแห่งนี้ครับ และก็ได้กราบทูลขอพระราชทานชื่อใหม่จากรัชกาลที่ 5 และก็ได้ชื่อว่าวัดวรามาตยภัณฑสาราราม เมื่อปีพุทธศักราช 2426 หลังจากนั้นเป็นต้นมาชาวบ้านก็มักจะเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดขุนจันทร์จบจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ วัดขุนจันทร์แห่งนี้นะครับผมเป็นการสร้างงานผสมผสานกันระหว่างศิลปะไทยกับศิลปะพม่า และศาสนวัตถุแห่งนี้นะครับผมก็ล้วนสูงใหญ่โดดเด่นไม่แพ้วัดใดๆในประเทศไทยครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับผมจะมีพิธีกรรมที่โดดเด่นเลยก็คือการไหว้พระราหู มีการจับนมพระราหู และก็ปิดทองบริเวณส่วนล่างขององค์พระราหูครับ พิธีสวดมนต์นพเคราะห์ราหูถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์แคล้วคลาด ว่ากันว่าพระราหูวัดขุนจันทร์นั้นนะครับผมมีความเข้มขลังทรงอานุภาพอย่างสุดกำลังกันเลยทีเดียวครับ และที่วัดขุนจันทร์แห่งนี้นะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในลิสต์ของวัดดังที่เกี่ยวข้องกับพระราหู ใครที่อยากจะกราบไหว้พระราหูหรือสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงเรียนเชิญครับ
ที่วัดขุนจันทร์นะครับประติมากรรมทุกอย่างก็จะมีความลึกซึ้งไปอีกแบบนะเข้ามาก็สวยงามที่แตกต่างจากสถานที่วัดต่างๆเพราะว่าด้วยลายเส้นต่างๆศิลปะประติมากรรมที่ถูกตกแต่งและจัดวางนะเหมือนเราได้เข้ามาสู่พุทธศาสนาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ก็สวยงามนะทุกคนสวยงาม นี่ขนาด นี่เมรุหรือเปล่าเนี่ย นี่เมรุเผาศพนะครับผมบ้านหลังสุดท้ายที่จะส่ง กายหยาบสังขารหยาบนะเมื่อเราหมดบุญหมดกรรมในโลกมนุษย์แล้วก็ต้องสลายกลายเป็นธาตุสี่ นะฮะกลายเป็นดินคืนสู่สภาพธรรมชาติยังถูกตกแต่งออกมาได้งดงามขนาดนี้นะครับผม ก็ไม่มีความน่ากลัวแต่ประการใดนะครับก็เน้นความสวยงามเป็นกระจกแก้ว แล้วก็มี พญานาคราชนะครับเป็นบันไดทางขึ้นและทางลงอาวิบูลย์ วรธรรม คือทุกอย่างเนี่ยเป็นศิลปะหมดเลยทุกคน ดูดิ นี่ อาคารสถานทุกอย่างในแต่ละหลังตรงนี้นะครับผมพื้นที่บริเวณวัดทั้งหมดนะครับเป็นงานผลงานที่ถูกจัดวางได้อย่างดีนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยกระจกสีที่มีความสวยงามหลากสีสันนะฮะโดยที่จะเน้นเป็นสีสว่างนะครับผม บรรยากาศในวัดนี่ก็มีความงดงามทางด้านการตกแต่งนะครับทุกอาคารนะฮะที่จะถูกประดับด้วยกระจกต่างๆนะครับที่มีสีลักษณะต่างๆแล้วก็มีความวิจิตรอ่อนช้อยทางด้านประติมากรรมปูนปั้นนะครับที่ทำให้สถานภายในแห่งนี้นะครับผมแตกต่างจากข้างนอกทั่วๆไปนะครับถือว่าเป็น อาคารที่มีความวิจิตรมากๆนะครับผม สวยมากนะฮะเข้ามานี่ผมก็เข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะ จริงๆก็มาวัดปากน้ำค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับผมแล้วก็เห็นวัดเนี่ยที่จะอยู่ตรงข้ามนะเพียงเราข้ามสะพานข้ามคลองมาก็จะมาถึงที่นี่นะครับและนี่คือการเข้ามาครั้งแรกก็อึ้งในสถาปัตยกรรมประติมากรรมทุกชิ้นของทางวัดเลยนะครับนี่ก็มีความเชื่อที่หลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าคุณจะ เข้ามาก็ยังได้เจอในความเชื่อศรัทธาในรูปแบบต่างๆด้วยนะฮะตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับ ตรงนี้คือหลวงพ่อหยกขาวนะทุกคนเรามองทะลุกระจกเข้าไปเนี่ยเห็นพระพุทธรูปนะองค์สีขาวทั้งองค์นะตั้งอยู่ภายในห้องด้านในนะครับผมซึ่งก็มองผ่านกระจกเข้าไปก็เห็นองค์ท่านได้ค่อนข้างจะชัดอยู่นะครับ ว้าว ฟิลของทางวัดก็จะคล้ายๆแบบศิลปะทางพม่านะครับผมว่าทุกอย่างก็ถูกตกแต่งได้มีความอ่อนช้อยลายเส้นต่างๆก็จะแตกต่างจากบ้านในเมืองไทยเรานะครับแต่ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยอาคารที่มีกระจกสีสันที่แตกต่างออกไปแล้วก็งดงามนะและทางด้านหลังผมตรงนี้ก็คือหลวงพ่อหยกขาวนะครับผมทุกคนเป็นพระที่อยู่ถัดเข้ามาจาก พิธีกรรมตรงกลางเดินเข้ามาสักหน่อยนะก็จะมีเป็น เหมือนเป็นปะรำเนาะแล้วก็จะมีป้ายบอกว่าหลวงพ่อหยกขาวแล้วก็เข้ามาสักการะท่านยังภายในได้นะฮะ ตรงนี้หน้าแท่นท่านก็จะมีแบบ เต็มไปด้วย บริวารนะฮะเหล่าองค์กุมารนะครับผมพ่อปู่ฤาษีต่างๆนะครับผม มีกระทิงด้วยตรงนี้หนึ่งตัว ปิดทองนะครับกระทิงปิดทองเรียบร้อย
ด้วยความที่วัดขุนจันทร์นะครับอยู่ใกล้กับปากคลองด่านบริเวณเชื่อมต่อกับคลองบางหลวงและตลาดพลูซึ่งเป็นถิ่นที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่กันเป็นจำนวนมาก ชาวจีนแถบนั้นนะครับต่างก็นับถือหลวงพ่อโตแห่งวัดขุนจันทร์ที่ว่าเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ก็มักจะมากราบไหว้สักการะบูชากันอยู่ตลอดซึ่งจะมากันในช่วงเทศกาลประเพณีของทางจีนและชาวจีนในรุ่นเก่าๆเองนะครับผมต่างก็นับถือหลวงพ่อโตเป็นพระประจำใจของชาวตลาดพลูอีกด้วยครับ ภายในพระวิหารศิลปะที่งดงามหลังนี้นะครับผมซึ่งก็มีหลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ครับ ชาวไทยพุทธหรือเพื่อนบ้านต่างก็เข้ามากราบไหว้ขอพรบารมีหลวงพ่อกันอย่างต่อเนื่อง ด้านหน้าองค์หลวงพ่อก็จะมีพระสังกัจจายพระผู้มากบารมีพระผู้ดลบันดาลเรื่องความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นยังพบกับรูปเสมือนของอดีตท่านเจ้าวาดนั่นก็คือพระครูวิบูลย์ธรรมรัตน์ ตรงนี้จะมีพิธีให้เราทำกันอย่างมากมายนะครับผมเป็นพิธีกรรมที่เสี่ยงทายไม่ว่าจะเป็นการยกองค์พระหรือเสี่ยงเซียมซีก็นับได้ว่าเป็นอีกอย่างที่คนเข้ามาจะมาขอหลวงพ่อท่านช่วยทำนายบอกกล่าวโดยผ่านพิธีกรรมเหล่านี้ครับ
นี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะเดินทางท่องเที่ยวสถานที่มีความสวยงามนะครับที่มี การตกแต่งทางด้านศิลปะประติมากรรมแล้วก็เป็นสถานที่เต็มไปด้วยผู้คนเดินทางเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมาขอพรอำนวยชัยมาเก็บภาพบรรยากาศต่างๆถ่ายรูปตามจุดต่างๆนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจนะครับผมเพียงตรงข้ามกับวัดปากน้ำนะเราใช้สัญจรทางข้ามสะพานเข้ามาเขาเรียกวัดนี้ว่าวัดวรามาตกันทสารารามหรือว่าวัดขุนจันทร์ชื่อเขาก็อาจจะเรียกยากนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเหมือนเราก็เข้ามาสู่ศิลปะประติมากรรมนะผลงานที่ตั้งใจสร้างขึ้นมาแล้วก็สวยงามเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับผม ว้าวทุกจุดเลยคือว้าวทุกจุดเลย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับMIXMUต้อง ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับผมท่านใดที่ รับชมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อๆไปนะที่ผมจะนำสถานที่ที่น่าสนใจนะมาเสนอเพื่อนๆนะเพื่อเป็นแนวทางในการท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะได้เดินทางไปทำบุญสักการะนะครับผมสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ